ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World ขุมพลังความแม่นยำ และความหลงใหลบนสี่ล้อวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ Isuzu TF Crew Cab ปี สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่ ยนตรกรรมที่ไม่เพียงแต่สร้างขึ้น เพื่อขับเคลื่อนคุณเท่านั้นแต่ยังขับเคลื่อนโลกรอบตัวคุณอีกด้วยนี่ ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่นี่คือวิวัฒนาการแห่งความแข็งแกร่งขุมพลังที่ปรับแต่งให้เหมาะกับยุคสมัยใหม่ ผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมเข้ากับความชาญฉลาดแห่งยุคใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือการผสมผสานระหว่างมรดก นวัตกรรมและ ดี เอ็น เอ อันดิบเถื่อ ปนของ Isuzu อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อน Isuzu TF Crew Cab ปี สองพันยี่สิบหก ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีขนาดใหญ่ขึ้นโดดเด่นขึ้น และลู่ลมมากกว่า ที เอฟ รุ่นอื่น ๆ ที่เคยมีมากระจังหน้าโดดเด่น ด้วยสีดำขลับอันทรงพลังขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์โฉบเฉี่ยว ตัดกับความมืดมิดดุจใบมีดคู่เส้นสายที่เฉียบคมขึ้นท่าทางที่กว้างขึ้น และรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตาอย่าง ปฏิเสธไม่ได้ Isuzu ได้รังสรรค์ยนตรกรรมคันนี้ให้ดูแข็งแกร่งแม้ขนาดจอดนิ่ง ตั้งแต่ระยะห่างจากพื้นรถที่สูงฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบอย่างประณีต และแผงหน้าปัดด้านหน้าอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Isuzu สะท้อนถึงความทนทานและความมั่นใจอย่างแท้จริง การออกแบบ Crew Cab เน้นย้ำถึงความอเนกประสงค์และรูปลักษณ์ที่ลงตัวด้วยกระบะบรรทุกเสริมความแข็งแรงและแผ่นบุหลังคาที่ป้องกันอย่างเหนือชั้นรถกระบะคันนี้พร้อมบรรทุกทุกสิ่ง ตั้งแต่เครื่องมือไปจนถึงของเล่นไม่ว่าคุณจะทำงานในไซต์ก่อสร้างหรือออกผจญภัยแบบออฟโรด ที เอฟ Crew Cab ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับทั้งสองสถานการณ์ได้อย่างง่ายดายรุ่นปี สองพันยี่สิบหก อย่างมาพร้อมระบบช่วยเปิดท้ายกระบะแบบใหม่ ยกขึ้นเบาขึ้นลงนุ่มนวลขึ้น และแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักสัมภาระของคุณได้ ก้าวเข้าไปภายในแล้ว การเปลี่ยนแปลงก็ดำเนินต่อไปภายในของ ที เอฟ Crew Cab ปี สองพันยี่สิบหก ผสมผสานความสะดวกสบาย และฟังก์ชัน การใช้งานที่ทนทานพบกับวัสดุสัมผัสนุ่มการเย็บที่ทันสมัย และรูปแบบที่ออกแบบ โดยคำนึงถึงผู้ขับขี่หน้าจอสัมผัส ขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่โดดเด่น มาพร้อมระบบ Infotainment ล่าสุดของ Isuzu ที่รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และการประสานรวมคำสั่งเสียงขั้นสูงด้าน หลังพวงมาลัยแผงหน้าปัดดิจิทัลใหม่ ให้ข้อมูลทั้งหมดที่คุณต้องการในจอแสดงผลที่ปรับแต่งได้อย่างสวยงาม เบาะนั่ง Crew Cab กว้างขึ้นนุ่มขึ้น และระบายอากาศได้ดี ให้ทั้งความสะดวกสบาย และความทนทานผู้โดยสารด้าน หลังมีพื้นที่วางขาเพิ่มขึ้นด้วยแพลตฟอร์มห้องโดยสารที่ออกแบบใหม่ และระบบกันเสียงที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ทำให้รถ ที เอฟ คันนี้เงียบที่สุดเท่าที่เคยมีมาระบบควบคุมสภาพอากาศแบบ Dual Zone พอร์ต ยู เอส บี ซี และไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารล้วนทำงานร่วมกันเพื่อมอบความรู้สึกหรูหราเทียบเท่ารถ เอส ยู วี สุดหรู ใต้ฝากระโปรง TF Crew Cab ปี สองพันยี่สิบหก ทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบพาวสามจุดศูนย์ ลิตรเจเนอเรชั่นใหม่ของ Isuzu ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาล ห้าร้อย นิวตันเมตร ให้คุณมีกำลังเหลือเฟือไม่ว่าจะลากจูงขึ้นเขาหรือขับสบายๆระบบเทอร์โบที่ปรับแต่งมาอย่างดีช่วยลดอาการหน่วง และเพิ่มประสิทธิภาพขณะที่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยมากขึ้น Isuzu ขอนำเสนอรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อมระบบตอบสนองสภาพภูมิประเทศที่ปรับกำลังส่งอัตโนมัติตามสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหิน หรือฝนตัวถังเสริมความแข็งแรงแผ่นกันกระแทก